สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง กับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะมาดูกัน ช่วง รอบเย็นนะครับ เหรียญคุ้มเกล้าในหลวงเนื้อเงินนะ คุ้มเกล้าในหลวงเนื้อเงินปีสองห้าสองสอง หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเนื้อเงินนะฮะหนึ่งพันสามร้อยนะหนึ่งพันสามร้อย เหรียญหลวงปู่กาหลง หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว หลวงปู่กาหลงทันตัวนะครับตอกโค้ดที่สังคติ สี่ร้อย เหรียญเงินหลวงพ่อมีวัดมารวิชัย เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยเนื้อเงินตอกโค้ด ขวามือนะครับ เนื้อเงินหนึ่งพันสี่ร้อยบาท เหรียญวัด ชัยโยนะครับหลวงพ่อชัยโย วัดเกตชัยโย สองสี่เก้าห้านะครับเอาหกร้อยนะหกร้อย พร้อมออกพร้อมรุ่นสร้าง เขื่อนสองสี่เก้าห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ตอกเลขหกเจ็ดปีหนึ่งห้า รุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมเอาพันสาม ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทท้าวเวสสุวรรณ หลังยันนะครับเจ็ดร้อยบาท รูปเหมือนสมเด็จโตนะครับวัดปราสาทปีศูนย์หก นะรูปเหมือนปีศูนย์หก สมเด็จโตวัดปราสาท เอาแปดร้อยนะครับสภาพสวย นิ้วมือติดชัด แปดร้อยบาทพร้อมกรอบ กรอบเรียกว่ากรอบพุกนะแบบนี้นะปิดหลัง กีบบัวรอสอสองร้อยตัวหนังสือไหลนะครับสี่ร้อยบาท รอสอสองร้อยตัวหนังสือไหลสี่ร้อย หลวงพ่อพานนะครับหลวงพ่อพาน วัดโป่งกระสังปีสามแปด หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังปีสามแปด พิมพ์ อา ขีดนะครับ พันสองร้อย บาทนะ หนึ่งพันสองร้อย บาท อา ขีด รับเสด็จหลวงพ่อคูณ รับเสด็จหลวงพ่อคูณ รับเสด็จหลวงพ่อคูณห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ชินราชหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ห้าร้อยบาทห้าร้อย เหรียญหลวงพ่อสิมนะครับ พุทธจาโรนะครับหลวงพ่อสิมพุทธจาโร ขอบสตังค์นะครับ ห้าร้อยบาทนะสองห้าสองสอง หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่อง ขอบสตังค์สองห้าสองสองห้าร้อยบาท เหรียญวัดใหม่พิเรนหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับ มีรอยจานนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หกร้อยบาทนะหกร้อย หกร้อยบาท แม่ชีบุญเรือนนะครับ สมเด็จคันธราชสี่ร้อยบาท สวยๆหน้าตาติด เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงนะครับลายจุดนะลายจุดพ่อแดงปีหนึ่งสอง พันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท ลายจุดปีหนึ่งสอง หนึ่งพันสองร้อย รูปหล่อแปดเหลี่ยม หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ หลวงพ่อสงฆ์ แปดเหลี่ยมหลวงพ่อสงฆ์รูปหล่ออุดกิ่ง หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท พระหูยานจปรปืนแตกห้าร้อยบาทนะ หูยานจปรปืนแตกห้าร้อยพ่อกลวยปุโตเสก เหรียญ วกิจจาจารหลวงพ่อผันปีสามสอง นั่งพานหลวงพ่อผันปีสามสอง สระบุรีนะครับห้าร้อยบาท สมเด็จกำแพงแก้วนะบิ่นมุมนะครับสี่ร้อยบาทนะมุม บิ่นหรือโดนฝนนะประมาณนี้นะผมว่าน่าจะโดนฝนนะครับ มีการฝนมุม สมัยก่อนชอบฝนพระนะ เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท นะใครสนใจก็ทักไลน์เหมือนเดิมนะ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ